สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เจียนจะมาพามาไหว้พระแม่ธรณีนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปนะคะ บูชาธูปก่อนค่ะ เตรียมตังไว้แล้วด้วย <laughs>
พ่อจ๋า
จะพาเที่ยวนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะเขาจะมีธูปนะคะ ทุกคนค่ะ เอาไว้ให้กับเรานะคะ บูชานะคะ แล้วแต่นะทุกคนค่ะจิตศรัทธาของเราค่ะ เราก็จะหยอดตังลงไปในนี้นะทุกคนนี่นะคะ บูชาธูปเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปที่หน้าพระแม่ธรณีนะคะ
แม่
จ้าแล้วก็จะมีลูกวิ่งตามก้นด้วยนะทุกคนค่ะนะคะ เรามาตอนเที่ยงทุกคนแดดมันจะร้อนนิดนึงนะคะ นี่คือพระแม่ธรณีนะคะ ที่วัดบ้านอ่ายนะคะอำเภอไชยปราการค่ะทุกคนนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ ตามมาเลยค่ะ เกียรติท่านแม่นิดนึงนะคะ ทุกคนเราก็จะถอดรองเท้านิดนึงนะทุกคนค่ะ
อ๋อเราเกิด ไหม
ที่นี่พระแม่ธรณีแล้วก็มีองค์พญานาคราชนะทุกคนค่ะ มีองค์ปู่นะคะ แล้วก็องค์ย่านะคะ ที่ เป็นทางขึ้นไปกราบพระแม่ธรณีด้านบนนะคะ เดี๋ยวเจนจะจุดธูปก่อนนะทุกคนค่ะนะคะ อธิษฐานขอพรพระแม่ธรณีนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ใน ประเทศแล้วมั้ง <laughs> นะคะ ใหญ่ที่สุดแล้วก็สวยงามงดงามที่สุดเลยนะคะ
นะ
เอาอะไรเหรอลูกนะคะ ลูกชายดิฉันก็จะไหว้นะทุกคนค่ะนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจ้าทำให้นะลูกนะแป๊บหนึ่ง นะเราก็จะมาจุดธูปกันก่อนนะทุกคน เป็นการขอพรนะคะ พระแม่ธรณี ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ได้ผ่านมาแถวนี้นะทุกคนค่ะที่อำเภอไชยปราการนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ทุกคนค่ะก็มาแวะได้เลยนะคะ ที่วัดบ้านอ่ายคือจะตั้งเห็นแบบชัดเจนมากๆนะคะ องค์พระแม่ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็งดงามที่สุดค่ะทุกคนจุดธูปก็บ่ได้นะคะ <laughs> ลมมันพัดทุกคนนะคะแป๊บนึงทุกคน
นั่งลงข้างล่าง
โอ้ นี่คือตัวอะไรเนี่ย
ไหนครับ
ตัวเลย
ติดแล้วนะคะทุกคน
ว้าว น่ารักเนี่ย พ่อจ๋า
แป๊บนึงค่ะ ต้องนั่งแล้วล่ะค่ะ เรียบร้อย นะทุกคน เราจะมาไหว้พระแม่ธรณีกันนะคะ ขออนุญาตนะคะถอด หมวกถอดแว่นก่อนนะทุกคนค่ะนะคะ อธิษฐานไปตามนั้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ อธิษฐานกราบไหว้นะคะ ขอพรองค์พระแม่นะคะ ตามที่เราอยากจะขออยากจะไหว้อยากจะอะไรก็ว่ากันไปนะทุกคนค่ะ มีปัญหาอยากขายที่นะคะ มีปัญหา เรื่องงานนะคะ ขอเรื่องงานหรืออยากจะขายที่นี่คือสำเร็จมากๆเลยนะคะสำหรับพระแม่ธรณี ให้ข้าพเจ้าขอความดีและความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินขอบารมีของพระแม่ธรณีจงช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพเจ้าให้จงสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาดังที่สมใจที่ปรารถนาทุกคน
ว้าวดูนี่สิพ่อ พ่อจ๋า พ่อจ๋า พ่อจ๋า
เราก็ต้องปักตรงนี้นะทุกคน
พ่อจ๋าจ้าครับ
ครับลูก
พ่อจ๋าจ้า
นะ นี่ทุกคนสาธุค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ วัดบ้านอ่ายนะทุกคนค่ะ เป็นพระแม่ธรณีนะทุกคนค่ะที่สวยงามที่สุดนะคะใส่แว่นนิดนึงนะทุกคนแดดร้อนมากๆเลย
ถ่ายรูปหน่อยพ่อ ถ่ายรูปหน่อยสิพ่อจ๋า
<laughs> แดดร้อนมากค่ะแม่นะคะ ทุกคนค่ะนะคะผิวต้องสู้แดดมากเลยนะคะ เพราะว่าเรามาเนี่ย จะเที่ยงแล้วนะทุกคนค่ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่รองเท้าแป๊บหนึ่งนะทุกคนตึ๊ดนะคะ เป็นการอัดคลิปนะทุกคนครับผม
พ่อจ๋า ถ่ายรูปด้วยดิ
ลูกนะคะทุกคนอ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะสำหรับนะคะ การพาเที่ยวแล้วก็พามากราบพระแม่ธรณีที่วัดบ้านอ่ายนะทุกคนค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้บ๊ายบายค่ะทุกคน
พ่อจ๋า พ่อจ๋าจ้าครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อจ๋า